เป็นกำลังแรงใจครับพี่น้อง พบกับพระเอกผู้นำทีมงาน ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าภาพในคืนนี้ เป็นงานอายุวัฒนมงคลวาสกวาสิกา นายประจวบเจริญภาษี หรือว่านาวากาศเอกพิเศษ ลือชัยเจริญภาษี ติดตามด้วยน้อง โชกุน อาเมื่อกี้ออกไปร้องก่อนแล้วแต่น่าจะไม่ลงเลยมึงเว้ย ไอ้หนูลำไปดิ เออลำไปเดินไปโน่น
พอยอดชาย นายวายุ ไม่มุทะลุ ดุร้าย มาฝึกวิชา เชิงชาย เพื่อจะเป็นนาย วันหน้า อดีตพ่อเป็น แม่ทัพ ทุกคนยอมรับ ฝีมือ พี่ชายของฉัน ก็สร้างชื่อ จนคนลือทั่วลา อ่ะอ่ะ ก็หวังเอาไว้ สักวัน ที่ชื่อของฉัน จะกระชอน ยอมรับไปทั่ว ทั้งนคร หวังไว้แน่นอน หนักหนา เฝ้าคำนึง นึกถึงวัน ที่โอกาสนั้น จะมา
เมตตาหนูด้วย ช่วยผลักดัน ลิเกเมืองชาละวันกลับบ้าน รักหนูหน่อยนะคุณนะคุณนาย อย่าปล่อยหนูก่อน
ครับ
ก็ น้อง เออ เออ อะไร
จบยัง หึ จบยัง
โอ้โห
สวัสดีครับคุณน้อง
ไอ้หนูรางวัลริมโนลง ขอบคุณนะครับสำหรับได้เจ้าของรางวัลนะครับ
คอยมองรางวัลนะ
เออหลบได้ไหมล่ะไปเร็วให้ไหวสิเอ้ยเอาให้ เอ้ยไป
ขอบคุณแม่มานีนะครับ
เออ
ขอบคุณครับ เวลาสักครู่นะครับ ขอบพระคุณครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเจ้าของรางวัลนะครับ
ขอบคุณครับ
ไอ้แป้วใครเรียกมึงว่าทางไปหาศรรามน่ะ เออ ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านเจ้าของรางวัลนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
อย่าลืมครับสำหรับคืนวันพรุ่งนี้พี่น้องวันเพชรสุวรรณนะครับ
ผมวายุ
คุณด้านโน้นก่อนไป
อันไหน
ขอบคุณนะครับ ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับ
ผมเรียกแล้วใช่ไหมเนี่ยขอบคุณนะครับ โชกุนรับรางวัลทางนี้ด้วยลูก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับ
ผมวายุ
นาวาอากาศเอกนะครับ
เป็นน้องชายของพี่อัคนี ตอนนี้พี่อัคนีเป็นแม่ทัพแห่งแผ่นดินชัยปุระ ส่วนท่านพ่อนั้นอดีตเป็นแม่ทัพฝ่ายขวา แต่ก็ต้องเสียชีวิตกลางสนามรบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น จึงทำให้วายุน่ะมีความฝัน ว่าวายุจะต้องเป็นทหารรับราชการให้เหมือนกับท่านพ่อและก็พี่อัคนีให้ได้
วายุ นายวายุ
ทุกวันนี้เลยมาร่ำเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวนให้ได้มากที่สุด
นายวายุ ที่นี่ใช่บ้านของนายวายุหรือเปล่า
ใช่ครับผมวายุอยู่นี่ครับ
เอา
มีอะไรหรือเปล่าครับ
วายุ ข้าเอง ให้นามว่าขุนสาร บัดนี้ ได้รับราชโองการจากพระองค์ท่านสุริยราช
ครับ
ให้นำหมายเกณฑ์ มาส่งให้กับทุกครัวเรือน เนื่องโดยตอนนี้ แผ่นดินชัยปุระ กำลังต้องศึกจากชาวมคธ พระองค์ท่านสุริยราช จึงต้องการทหารใหม่ เพื่อออกไปร่วมศึกในการครั้งนี้ หนึ่งในรายชื่อทหารใหม่ ที่มีอยู่ในหมายเกณฑ์ ก็มีชื่อของเจ้าในวายุ
มีชื่อผมด้วยเหรอ
ใช่แล้ว
แบบนี้หมายความว่าผมวายุกำลังจะได้เป็นทหารใช่ไหมครับ
ใช่แล้ววายุ
โอ้โหดีจังเลยครับผมกำลังอยากจะเป็นทหารพอดีเลยจะได้เหมือนกับพี่ชายอัคนี
คิดได้อย่างนั้นก็ดีแล้วอ้าว
ครับ
วายุรับหมายเกณฑ์นี่เอาไว้
ขอบคุณมากเลยครับ
และเร่งติดตามเราเข้าสู่วังหลวง
ครับพี่
ขอให้โชคดีนะ
จะรีบตามไปเลยครับ โชคดี
ฟังเสียงร้องจากพระเอกศรรามต้องถูกอุ่นยกแต่ว่าลำหน่อยหนูลำหน่อยจ้า เฮ้ย
ศรรามมีความอบอุ่น ขอบคุณที่ช่วยสืบสานกราบลงตรงกลางใจท่าน ที่เชียร์กัน มานานนับปี ท่านมา ทั่วแดน ผมแสนปราบปลื้มยินดี ขอบคุณที่ยังปราณี กราบอีกทีตรงที่ วางใจ ขอบคุณครับ
ขอบคุณเจ้าของรางวัลและเสียงปรบมือ มอบให้กับพระเอกศรรามครับพี่น้อง เหตุการณ์เด่นของเรื่องกองพันทหารเฮียน